สวัสดีเช้าวันพุธที่แสนสิสดใสจ้ะพี่น้องจ๋าเดือนมีนาแล้วเนาะจ้าเข้าสู่หน้าร้อนอย่างเป็นทางการหญิงเอ๋ยตื่นเช้าขึ้นมามื้อใดนะคะเหื่อย้อยเหื่อยางว่าแม่นไปออกกำลังกายมาใหม่ๆโพดโพดโพดร้อนนะคะเปิดแอร์ก็ได้เปิดแค่แป๊บเดียวหญิงเอ้ยเปิด สี่ห้า ชั่วโมงนะคะบ่ได้เปิดฮอดซอดแจ้งค่าไฟบ่ไหวหญิงค่าไฟแบบโพดโพหมกโมบังแตงจ่ายบ่ไหวหญิงก็เลยได้ปิดนะจ๊ะแล้วก็เปิดพัดลมซอยเอาเนาะมื้อนี้สิมากินข้าวอ้างจ้ะพี่น้องของงดทำกับข้าวหนึ่งวันนะคะสิอุ่นของกินของเก็บของเก่าเหลือในตู้เย็นเนาะจ้ะแกงหน่อไม้ก็เหลือจักตั้งแต่ข้าวใดหญิงไปรื้อซ่องฟรีซเห็นก็พอกินได้ก็เอาออกมาเก็บมาอุ่นกินเนาะจ้ะเมนูอาหารของเราวันนี้นะคะก็สิมีแกงหน่อไม้หนึ่งถ้วยน้อยแบบข้นๆคักๆเลยนะคะใส่ข้าวเบื่อเยอะๆเนาะจ้าแล้วก็จะมีส้มตำปูปลาร้าโรยด้วยเม็ดกระถินยั่วๆเนาะจ้าตำบักหุ่งนี่ซื้อเพิ่นมาจ้ะพี่น้องคะร้านอยู่ข้างซอยนี่แหละค่ะถัดไปซอยหนึ่งร้านชื่อว่าตำเวอร์วางแซบนัวอีหลีหญิงมีฮอดตำกล้วยจ้ะหญิงเปิ้นซื้อตำกล้วยใส่หัวหอยมาหญิงเอ้ยตายบาดไปตำกล้วยตานี้บ่ได้กินโดนแล้วเนาะค่ะร้านอยู่ในกรุงเทพก็ค่อนข้างสิหายากเด้หญิงเอ้ยร้านซื้อกินตำกล้วยตำหยังนี่เนาะจ้ะเบิ่งโลดสั่งแบบเผ็ดแปะตายเผ็ดตายบ่เอาเรื่องเลยหญิงมีตำกล้วยมีตำปูปลาร้าแล้วก็สิมีผักเมี่ยงผักแก้มเนาะค่ะยุ่งๆชุลมุนวุ่นวายกันอยู่นี่ก็บ่แม่นหยังเด้หญิงพากันชงน้ำบ๊วยกินแซ่บๆจ้ะพี่น้องหญิงเปิ้นก็เสิร์ฟบวกกับอากาศร้อนๆแดดตอนเที่ยงที่กำลังแผดเผาเนาะค่ะนางก็เสิร์ฟน้ำเย็นๆให้เรามาจิบเนาะค่ะเป็นน้ำบ๊วยหอมๆนะแม่หญิงกับข้าวมื้อนี้ก็ตามที่เห็นจ้ะพี่น้องจ้ามีปิ้งปลาดุกมีปิ้งไก่ตำกล้วยตำปูปลาร้าแกงหน่อไม้เนาะหญิงซอยกันเลยบ่เว้าหลายยายห่างนะคะมาพี่น้องมากินแซ่บๆนำกันจ้าอากาศร้อนระวังอาหารเป็นพิษเด้อหญิงกินหยังก็ให้ระวังแน่คนอยู่ออฟฟิศก็ท้องเสียกันหลายคนเนาะค่ะแต่แกงหน่อไม้ของเรามื้อนี้ต้องร้อนหญิงเอ้ยแซ่บนัวแฮงมาเด้อมาเด้อมาคุยแกงหน่อไม้นัวๆนำกันจ้าโพดโพมื้อนี้ไปเบิ่งบอลการท่าเรือเตะแม่หญิงหัวแต่มาฮอดสี่ทุ่มห้าทุ่มก็มาฟังขี้ตาพากเสียงดีนะมีคงมีคลิปลงให้พี่ให้น้องเบิ่งบ่ลงมื้อนึงเพิ่นก็ปิดกั้นคืออีหยังนี่เด้หญิงเอ้ยแต่ก็ยังอยากสิบอกพี่บอกน้องบอก เอฟ ซี แฟนคลับทุกๆคนเนาะค่ะเป็นแรงบันดาลใจให้ครีเอเตอร์มือใหม่ทุกคนเด้อจ้ะหญิงสู้ๆยังไงก็ต้องมีวันของเรานะคะตื่นมามือใหม่นี่เป็นเช้าวันพุธที่สามเนาะจ้ะยอดผู้ติดตามในเพจน้อยๆเพจนี้ของเฮาก็สิครบ สามหมื่นห้าพัน คนละจ้ะหญิงเฮาก็สู้ฝ่าฟันมาส่ำใดเนาะค่ะยังมีมื้อนี้ก็อยากสิเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนมีกำลังใจมีพลังได้เฮ็ดได้สู้ต่อไปเนาะค่ะเดี๋ยวถ้ามื้อใดว่างๆนะจ๊ะหญิงฉันสิมาเล่าเรื่องแรงบันดาลใจเรื่องอุปสรรคต่างๆในการเฮ็ดคลิปเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้คนอื่นๆต่อไปเนาะจ้าคือจังตอนเฮาท้อแท้เฮาก็ยังมีเพจใหญ่ๆเพจอื่นๆเป็นเสาหลักเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้เฮาเนาะค่ะพอถึงตอนนี้เพจเฮาเปิดการมองเห็นเฮามีคนติดตามเยอะเฮามีกำลังใจเฮามีพลังกายพลังใจแล้วเฮาก็อยากสิมาแบ่งปันต่อเนาะจ้าอาจสิเป็นช่องทางเล็กๆแต่เฮาก็อยากแบ่งปันเนาะหญิงเพื่อสร้างพลังใจสร้างพลังบวกให้กันและกันเนาะหญิงมื้อนี้ไปแล้วเด้อจ้าขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ